สวัสดีครับท่านผู้ชมพ้อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้ก็ช่างเต้ากะจะมาหาปู่สี่หกนะครับเนาะ เผอิญว่าช่างเต้ากะ ได้ฝันไปพ้อผู้ที่เป็นผูกคอนะครับเนาะ กะฝันเกี่ยวกับปู่พร้อมนะครับ ว่าจะช่างเต้ากับฝันทำนอง แบบว่าเพิ่นกับมาบอกนะครับเนาะบอกเป็นตัวเลขให้กับช่างเต้าเลยนะครับเนาะว่าจะเป็นตัวใดเนาะ ช่างเต้าก็ จะมาหาปู่สี่หกกันให้เพิ่นได้แปลความฝันให้ ตัวเลขของปู่สี่หก เพิ่นก็มาบอกคือกันเนาะครับเนาะก็ถือว่าตรงกันเลยนะครับกับเลขที่ช่างเต่าฝันเนาะครับ เพิ่นก็ บอกมาทำนองบอกว่าอยากให้สร้างกำพันกำแพงวัดให้มันแล้วนะครับเนาะ ก็ได้บอกตัวเลขมาผ่านช่างเต่ามากอะอันนี้ก็คือความฝันเนาะครับเนาะเป็นแนวทาง ถูกผิดบ่ว่ากันเนาะครับเนาะคือให้แนวทางกับท่านผู้ชมนะครับเนาะจะเป็นตัวใดเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับไปครับ
มาที่วัดปู่สี่หกนะครับสิพา
เอาเลข เอาเลขท้าย เอาเลขท้ายสามตัว
ช่างเต้ามาเว้าความฝันสู่ปู่ฟังเพราะว่าช่างเต้าฝันเห็นน่ะผู้ที่เพิ่นน่ะ
เออ
เสียไปนะครับ
เออเออ
เมื่อกี้นี้นะครับฝันว่าเพิ่นมาฮ้องบอกเลขสามตัวตรงนะครับสิให้ปู่ตีความฝันสู่ฟังนะครับ
ม
ว่ามาที่
ีแล้วมีแล้วตัวเลขนะ
อ่าครับ ครับ
ว่ามาผู้ที่ตีให้ฟัง
คือ ฝันสิปูเนาะ
เออ
ผู้ ผู้ที่ผูกข้อเนี่ยบ่เคยเห็นหน้าเด้
ครับ
แต่ เห็นเป็นรูปร่างคือ ผอมสูง แล้วก็ข้อเพิ่นนี่สิเป็นพ่องมากๆสิ แต่เมียเพิ่นได้ตายแต่เมียยังคุกคีกับเพิ่นอยู่
เออ เออมันก็สิอยู่หั่นละ
ที่ฝันเนาะวันนี้
อืม
เพิ่นก็ มาสิงสิงผมนี่แหละ วันนี้พอปูเห็นมันว่า ปูเพิ่นแล่นหนีปูย่านมันว่า วันนี้ผมก็เลยควักมาไว้อย่าเฝ้าไปนะ แต่ว่าเพิ่นมาเข้าร่างผมบ่เด้
เออ
วันนี้ปูก็เลยย่างมามากำข้อไว้เนาะ กำข้อไว้บัดนี้ผมก็เลยว่า อย่าเฝ้าไปเดี๋ยวสิกำแพงวัดมันสิบ่แล้ว ว่าสิเด้ เดี๋ยว ก็เลยบอกว่าให้เอาตัวนี้ไปให้กำแพงวัดแล้วว่าซั่น
เพิ่นบอกกันว่า
บอกเลย
อ่า แล้วก็
คือในฝันเนาะ
ในฝันเพิ่นบอกก็ได้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดกำแพงแล้วเพราะว่าขอเพิ่นว่าสิเฮ็ดกำแพง
อืมเห็นเห็นเพิ่นเว้ามาซั่นเด้
อืม
เพิ่นเลยบอกว่า หนึ่งสี่เจ็ดเด้อเอาไปรวยเลยเพิ่นว่า
เออ
เท่านี้นะเพิ่นเขามาบอก วันนี้พ่อ พ่อเพิ่นออกจากร่างเพิ่นก็ย่างไปหาเมียเพิ่นเลย
อืม อันนี้เพื่อว่าเพิ่นเว้าความฝันให้ฟังเด้อ
อันนี้
เอฟ ซี เด้อนี่เด้อนี่
ครับ
อันนี้ความฝันเนาะ
เออ
แต่ขนาดคนคนที่บ่เคยเห็นแต่ว่าเป็นช่วงนั้นบ่
แม่นผู้ที่ต่อยสูงๆน่ะ
ครับ
นั่น
เออ
นี่แหละผมคนชิงลูกนี่เดี๋ยวไปฟันพ่อเพิ่นได้จังไดนี่
นี่ อันนี้คือว่าเพิ่นนั่น เพิ่นบอก
ครับ
แต่ว่านั่น เพิ่นบอกเลขท้ายสามตัวปูเด้อเมื่อคืนนี่
อืมปุ๊บ บ่
อืม
มื้อคืนวันพระนะคะ
เออเพิ่นมาบอกเลขท้ายสามตัว เพิ่น
ชอบแต่ญาติอยู่เด้ปูฟันฟันเนี่ย
อืม เพิ่นเพิ่นบอกว่าซื้อลอตเตอรี่เลขเลขท้ายสามตัว นี่เนี่ย นี่เป็นเลขท้ายสามตัว
ครับ
อืมแต่ว่าเก่ากับนั้นหมุนได้เนาะ
เก้าแปดสามหกแปดสามเก้ากับปิ้นหัวลงให้เป็นหกก็ได้นะครับ
เออ อืม เออเพราะว่า ด้านเป็นอันหกกับเก้าเก้ากับหกมันแท่นกันได้นะเพิ่นบอกว่า
ครับ
อัน
เป็นเลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่เพิ่นบอกว่าจังซี่
อันตัวงูอ่อนที่แรกที่เพิ่นบอกที่แรกมามานำ
ครับ
เออ
ว่ามัน
อยู่ไสล่ะ อันที่เพิ่นบอกที่แรกปู่
เออเพิ่นบอกที่แรก
ครับ
แต่ว่านี่นะเนี่ยฝันฝันเห็นตัวนี้ล่ะปู่
อืม
เป็นตาย้านเลยฝัน
นี่นี่เพิ่นบอกที่แรกนี่
ฝันพ่อน่ะ
ครับ หนึ่งหนึ่งสอง
เออ
หนึ่งเจ็ดนะครับ
นี่แหละครับนี่เพิ่นบอกที่แรก
นี่บอกที่แรกเนาะ
ครับผม
อืม
อันนี้คนบ่บ่เคยเห็นหน้ากันจักเที่ยเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเพิ่นนั่น
แต่ว่าก็ก็ถือมา
เพิ่นว่าเลขท้ายสามตัวกับเลขหน้าเนี่ยเขาขึ้นแล้ว
ครับ
แต่ว่าเลขกันเลขล่างเลขท้ายสองตัวเขาว่าขึ้นป้ายเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเลยมาบอกเท่านี้เพิ่นว่าเขาขึ้นป้ายไปเท่านี้ว่าซั่น
ครับผม
เออเพิ่นไปเบิ่งมาแล้วเพิ่นว่า
อืมเป็นมันอันนี้ให้ซื้อลอตเตอรี่เนาะครับ
นั่นล่ะ เป็นเออซื้อลอตเตอรี่เป็นเลขท้ายสามตัวเพิ่นว่าอืมแต่ว่าถามมาจากสองเจ้าถามหาบ่มีดอกว่านี่แม้แต่สองตัวก็ยังบ่มีอยู่
ครับแปดสามนี่บ่ปู
เออแปดสามนี่
ครับ อันหนึ่งสี่เจ็ดนี่ก็เป็นเลขความฝันของช่างเต้านะครับ
อัน อันนี้ อัน เอออันนี้ห้องอัน
ครับ
ซ่องอันสร้างเต้าเพิ่นเพิ่นฝันนี่เ
ครับ
ฝันไปพ้อเพิ่นเนาะ
พิ่นฝันว่าผู้อันผู้ตายมาบอกเพิ่นเด้อ เอฟ ซี นี่ก็พิจารณาเบิ่งนี่เป็นแนวทาง
ครับ
ให้แต่โซโซวันหมาน
ครับ
อันโซกหมานนี่ให้มาเฮ็ดกำแพงซอยปูรถนี่
อืมเพิ่นบอกเด้
เออเพิ่นบอก
กำแพงสิแล้ว
เพิ่น เออนี่ล่ะ
ก็เลยเอาบอกมาเลย
อืมนี่ล่ะให้กำแพงแล้วรถไม่ให้กำแพงซอยปูนี่ล่ะพุ่นละห้าบาทสิบบาทก็แล้วดอก
ครับ
เออ
นี่ก็คือความฝันเนาะมาเล่าให้ปู่เพิ่นฟัง
ความฝันแต่ว่านี่เป็นเลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัว
ครับ
แต่ว่าเลขนานั้นจำข้าวๆไว้ค่าเพิ่นเขียนมาให้เนี่ยเลขท้ายสองตัวสองหางสิว่าเลขนาสองหางสิเพิ่นเขียนมาให้เพิ่นเขียนมาให้เมื่อแต่ว่าเลขสองตัวเพิ่นเขาว่าขึ้นป้ายเพิ่นว่า
ครับ
เออนั่นล่ะ
สองตัวพันได้ขึ้นไปก็แสดงว่า
อืมว่าขึ้นป้าย
ยังพันได้นั่นเนาะ
อ่า
ถือว่าเฮี้ยนเติบอยู่เดะขนาดคนบ่เคยพ้อหน้ากันนี่
แต่ว่านั้น
คนบ่เคยพ้อแต่
อืม
แต่ว่าเลขเลขนาเนี่ยที่เพิ่นที่เพิ่นเขียนนี่เขียนมันอยู่นี่เด้นี่
ว่า <laughs> รูปร่างเนาะ
ครับ
บ่
อืม
แต่ว่านี่อันนี้บอกเลยเนาะ
อืมบ่เพิ่นเขียนมาสิ
ปู่ก็มากำคอผมไว้เนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ในร่างอยู่เนาะ
นี่เพิ่นเขียนจังซี่เพิ่นว่าเป็นเลขนาแม่นบ่
ฝันกับเดย่านคือให้
แล้วได้เขียนให้ให้เบิ่งให้มันเข้าใจนี่เพิ่นเขียนจังซี่นี่เขียนจังซี่เพิ่นเขียนมาให้เด้
ครับ
อืมตัวนี้เป็นหกแปดสามวันนี้มันนั่นตัวนี้เป็นสี่นี่เป็นจังซี่เพิ่นเขียนมาให้ นี่เพิ่นว่าเลขหน้าเลขหลังเพิ่นเขียนมาให้จังซี่นี่
ครับ ครับ
เมื่อคืนนี่ละเพิ่นเขียนให้นั่น
มันก็ตรงกันนะแต่ว่าแค่สลับตำแหน่งซื่อๆครับ
แค่สลับตำแหน่ง
อืม
เอาเจ็ดมาไว้หลักสิบเนาะครับเอาสี่ไปไว้หลักหน่วยเ
สิบ่แม่นซะบ่ปู่
เพิ่นว่านั่นแต่ว่าเลขท้ายสองตัวเขาว่าขึ้นป้ายเพิ่นว่า
นาะ ครับ
เพิ่นเลยนี่ล่ะเพิ่นเขียนไว้จังซี่ล่ะนี่ แต่ว่านั่นถามหาลอตเตอรี่บ่มีจักตัว
ครับ
บ่มีเลยบ่ปู่
เอาครับถ้าได้หาลอตเตอรี่ไว้ก็
บ่ บ่มีจักตัว
แต่ว่าขณะผมฝันผมยังย้านอยู่เด้ปู่
ครับผม
เออนี่ล่ะอืม
ตื่นขึ้นมายังย้านอยู่เด้
นี่เพิ่นเขียนให้จังซี่ล่ะนี่
ครับ
เพิ่นว่าเลขหน้าเลขหลังเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นเขียนมาให้สองแถวจังซี่ล่ะ
ครับผม
ขนาดบ่เคยเห็นหน้าแต่ว่ารูปร่างเพิ่น
อ่า แต่คนแต่ตัวสูง
เพิ่น
ครับ
แม่นจ้อยๆสูงๆแล้วคอก็เป็นพองๆเนาะ
อืม อ่า เพราะว่า
ที่ที่เห็นนะ
นี่ได้เสียก็อยู่ในของ
เออ
อันนี้ก็เป็น
เป็นคนยิงลูกเลย
นี่ได้เสียผูกคออยู่ในของนี่แหละ
ปู่จนย้านเนาะตอนเพิ่นเข้าผมเนาะ
เออนั่นล่ะ
เลียนหนีไปเลยผมบอกอย่าไปอย่าไป มาหนีก่อนว่าซั่นปู่ก็มาจับคอผมไว้บัดนี้ จังได๋มานี่กำแพงมันสิได้แล้วว่าซั่น
เออนั่นล่ะปู่ก็ว่าอีเพราะว่าขอน้ำเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดกำแพง
ครับ
ที่ปู่เว้าไปกับเพิ่นนั่นน่ะ นี่ล่ะ ที่แรกมันมาเขียนให้ตัวนี้ตัวเดียวบัดนี้เพิ่นเลยว่าอาจารย์มันเป็นเจ็ดเพิ่นบอกอะนะ บัดเมื่อคืนนี่มันพามาเขียนให้จังซี่นี่นี่ล่ะ เขียนสองเขียนหกตัวไปลายนี้แต่ว่ามันขีดเครื่องไว้จังซี่ล่ะนี่
ฉันเขียน อ๋อ
ครับ
ขีดกั้นไว้อยู่ติ
บัดนี้ก็เออเขียนมาลายนี้ก็ขีดกั้นไว้จังซี่นี่ นี่ล่ะนี่ เพิ่นว่าเลขหน้าก็เลขหลังเพิ่นว่าจังซี่
ทางก็ มันก็สิเข้ากันอยู่เดะล่ะเนาะปู่ก็แค่สลับตำแหน่งเนาะ
อืม แต่ตัวนี้ยังบ่มีได้สี่หนึ่งหนึ่ง
ครับ
นี่เพิ่นเขียนมาให้เมื่อคืนนี่เด้อนี่สดๆร้อนๆอ่า
คืนวันพระพร้อมเนาะ
ผู้หานี่แหละหานี่แหละนี่
ห้าหกแปดสามกับเก้าแปดสาม
บ่มีพ่อตัว
ครับ
บ่มีอีหลีแหละไปไปอยู่สว่างกะหลังหลังแปดสามกับเก้าสามแปดสามบ่มี
บ่มี
บ่มีเลย
ไล่ไปหาพวกขายลอตเตอรี่ก็ว่าบ่มี
ครับ เอากัน
นี่แหละเป็นแนวทาง
ครับผมครับ
นี่แหละออกตัวนี้ได้นี่ได้เลขบนได้ออกตัวเพิ่นฝันนี่แหละนี่
นี่ล่ะเพิ่นบอกว่าจำแพงสิได้แล้วเอาไปรวยกันเพิ่นว่า
เออกำแพงที่แล้วนี่เพิ่นว่านี่แหละ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนี่เป็นแนวทางนี่
ครับ
อ่า
ก็บอกคักอยู่เด้เนาะอันนี้ก็คือความฝันเนาะ
อืมนั่นละ มันเป็นความฝันเออ
มันก็ให้เป็นแนวทาง ผิดถูกบ่ว่ากันเนาะครับอันนี้ก็คือความฝันได้มาเล่าให้ให้ปู่เพิ่นฟังเนาะคือว่าฝันเกี่ยวกันทั้งสาม
ครับ
เลยเนาะฝันเห็นปู่พร้อมฝันเห็นไอ้ปู่เพิ่น
เอาบ่ยากได้ล่ะ
นั่นพร้อมเนาะ
สมมุติหกตัวก็เอาเอาสามตัวนี้มาไว้ข้างหน้าแม่นบ่
แม่น
ก็เอาส่วนนี้ไปข้างหลัง
ผู้เฉียวรางวัลที่หนึ่งพุ่นบ่
เอาก็พอแล้วนะที่แล้วเอาไว้เนาะ
อ๋อสิได้แล้วเนาะ
มันมันมันบ่แน่เด้เพราะว่าเพิ่นขีดเครื่องให้
เพิ่น เพิ่นเน้น
อ่า
นะครับ
พร้อมเด้เพิ่นบอกว่าเอาไปรวยเลยเด้
ครับ ครับ
นี่ล่ะมันเพิ่นเขียนมาจังซี่ล่ะเขียนใส่ซองจดหมายนี่ที่เขาบางสกุลให้เพิ่นนี่นั่น นี่เพิ่นก็มาเขียนให้จังซี่ล่ะ
นี่แหละมันถือ
ครับ
ขนาดมาบอกปู่ก็บอกตัวนี้เนาะ
เพิ่นเพิ่นยังขีดให้เลยหนึ่ง
แต่ว่าเพิ่นเขียนไปจังซี่นี่ก็เจ้าเพิ่นเขียนมาเพิ่นเขียนไปจังซี่ล่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเอาเขียนมาเนี่ยบ่แม่นปากกาไม่กี้เป็นอันเป็นห้อยสอ
ครับ
อ้อยดีซอดำๆเนาะปู
เออบ่สอดำๆแต่ว่าบ่ดำแห้งเป็นคือห้อยสอแต่ว่าบ่แม่นห้อยปากกา
ครับ
อันเขียนมาเนี่ย
คันแม่นถือกอีหลีนี่รรางวัลที่หนึ่งนี่หนึ่งเจ็ดสี่หกแปดสามนี่บ่ได้สร้างแต่กำแพงนี่ได้เฮ็ดฮอดหอระฆังนี่นี่ผมว่า
อ่า มื้อเช้านี่ก็จะมาขายชุดที่ใบห้าใบผู้หาเบิ่งนี่มันบ่มีนี่
ครับ
คันมีผู้เอาแล้วนี่
ครับ
ค่ะ
ชุดละหกร้อย
ครับ
ค่ะ
สี่ใบหกร้อยไหมคันมีนี่สิเอาอยู่นี่หกร้อยก็สิเอานะแต่มันบ่มีเดี๋ยวนี้
ครับ
ค่ะ
พอถือเลขมากเนาะปูเนาะ
อ่า
เอานะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
อืมเออเป็น
ครับ
ไว้อีกหนึ่งแนวทางนะคะเนาะ
แนวทาง
แนวทางเนาะ
ครับผม
ค่ะ ผู้ใดมักก็ตามเนาะอ่าช่างเต้านำโชคก็ได้มาเว้าความฝัน
เออบอกความฝันให้ฟัง
ครับ
ให้ปู่สี่หกฟังนะคะเนาะ
เออ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานของเราขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เฮงๆได้ให้ออกได้ตัวนี้ได้ให้ได้เห็นมาเฮ็ดกำแพงซอย
อืม
ส
กันเด้อ
มันมัน
าธุครับ
อ่า
สาธุสาธุ
สาธุ
ครับผม
สวัสดีครับ